เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกเกียรติศักดิ์พรหมตวง ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า โดยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลของหน่วย ได้เข้าร่วมพิธีสงฆ์และทำบุญตักบาตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ หอประชุมอำเภอปราสาท อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงอุทิศพระวรกาย เพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทย น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่